สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ก็กำลัง ไปอีก เมืองหนึ่ง ของเยอรมัน ตอนนี้ยังไม่ได้กลับเดนมาร์กนะ เดี๋ยวรออีกสัก2-3 วันแล้วค่อยกลับ เด็กๆนั่งอยู่ข้างล่างข้างหลัง หรือว่า จะบอกทุกคนเฉยๆ ยังไงก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ เดี๋ยวเป็นคลิปยาวๆ คลิปอื่นๆเนี่ยจะตามลงอีกทีนึง การเดินทาง ก็คงจะไม่กี่วัน <laughs> ก็คงได้กลับคืน
Forsiktig, en genstand på kørebanen blev rapporteret på A7.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโทรศัพท์ออก ไปเมืองอะไร เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวพอจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะว่าไปถึงเมืองอะไร แต่ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่เป็นห่วงเนาะเรื่องของโควิดไงเมื่อกี้เนี่ยก็ตรวจเช็คโควิดแล้ว ผลตรวจเมื่อวานโอเค ไม่ได้เป็นอะไรก็สามารถเดินทางได้ ถ้าเกิดว่าแคมปิ้งที่เราจะไปพักอีกอ่ะเขาขอดูเราก็สามารถให้เขาตรวจสอบได้เลยว่าเราอ่ะไปตรวจโควิดมาแล้ว ก็จะอยู่ได้ประมาณ3-4 วันเราก็ ต้องกลับ เราไม่ได้ไปไหนไกลหรอกทุกคนไปใกล้ๆนี่แหละ อาจจะอยู่แต่ในแคมปิ้งหรือไปอยู่หรืออาจจะเดินเที่ยว ที่ไหนทุกแห่งหรือเดินเที่ยวป่านี่แหละ ไงคลิปนี้ก็คือแจ้งเตือนให้ทุกคนรู้เนี่ยทุกคนเฉยๆว่าเดินทางยังไม่ได้กลับเดนมาร์กนะขอบคุณที่เป็นห่วงกันแล้วก็ขอบคุณที่ ยังรอการกลับมาของพาทัวร์จัดให้นะคะยังไงเดี๋ยวพาทัวร์จัดให้จะกลับไปจัดให้ทันทีเลยถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็ Wi-Fi เพียงพอนะหรือยังไงวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ขอบคุณการ ติดตามรับชมของพาทัวร์จัดให้นะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่จ้า